วันนี้เราจะ นำเสนอครับ ล้างรถ เอายางมะตอยออก ขับรถหน้าฝนก็ต้องทำใจนิดนึงครับ ยางมะตอยเยอะมากครับ แต่วันนี้เรามีตัวช่วยครับ ลงทุนไม่เยอะครับ อันนี้ก่อนที่เราจะใช้ สูตรผีบวกนะครับ นี่เลยครับ ราคาไม่กี่บาทครับ50 บาทครับ ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปครับ ฉีดไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีครับ ให้มันย้อยๆ แล้วก็เอาผ้าแห้งๆเช็ดออกครับ นี่ครับเริ่มออกแล้วครับ ลงทุนไม่เยอะครับ ใช้ผ้าแห้งๆนะครับผม พ่นสัก 2-3 รอบครับ ผ้าแห้งๆเช็ด ออกทันตาเห็นครับ ใช้แรงนิดนึงครับ นี่ครับหลังจากที่เรา เช็ดเรียบร้อยครับ สีใสกิ้งครับ เงาแวบ ประมาณนี้เลยครับ สูตรนี้ไม่แพงครับประมาณ50 บาทครับ กี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม